จะซื้ออะไรกินก่อนนะ ครับผม ฮอตมาลาปิโน
It'll be my turn someday.
ดูตรงนี้ก่อน
Yeah.
Thank you. Thank you. Ooh. นี่ไงลูกมามีถืออยู่เนี่ยเห็นปะ <laughs> อะไรอยู่บนหัวลูก อุ้ย มาอีกแล้ว เออฮะ หลายตัวเลย ก่อแลนดอน
อืม อร่อยไหม ใช่ บีอัมบีอัมข้าว อ้ำ อยู่ที่ไหนคะพี่ลูอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
OC Fair
แฟร์ลูกพี่แฟร์
เอาใหม่ OC Fair
โอเค
เก่งมากอ่ะ
B อ่ะ B
B OC Fair A OC Fair A OC Fair Fair เออบัวร้องยังไง มูเออดึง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 ตะดึงตะดึงตะดึงตึงตึง
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรครับ กัดเจ็บเหรอ กัดกัดเหรอ ฮะตุ๊กตา บ๊ายบาย บาย กระโดด jump jump
Again. Again.
ฮะอะไรนะพอพาซื้อตั๋วก่อนไปไหนนะ
มามีหน่อยมันคืออะไร
Ticket เดี๋ยวไปขับรถกันใช่ไหมครับ ขับรถบึ้นบึ้นไป let's go
Let's go ลูก Ciao bye bye. Ciao bye bye.
Hello. ยกมือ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  Go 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 I go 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 เลยเก่งมาก go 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 เอา go go นั่นแหละไปเลยเอาไปเร็วไปเร็ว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 เอาเร็ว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 โอ้ยโหมีด้วยไปไปไป ไปเลย ไปเลย ว้าว So high. Go, go, go. Bye. Good job. เออ เออ good job ลูก โอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลย ว้าว บาย บ๊ายบายเอา ไอโอ ถึงแล้วโล Monster Truck Too small. พี่โล กัสดัน พี่ลูกขับรถ super fast ปะ
เล่นกับพี่ป่ะ
สนุกไหมเนี่ยวันนี้
ชอบมามี่
วาย จึ้ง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 
แปะยิ้ม
อืม
อืม Let's go. เอ้วเอ้วเอ้วอ้อยอ้อยก่อนลูกอ้อยอ้อย ตัวอะไรวิ่งงงเออตัวอะไรเอ้ย
โอ้ยมอเกา
ใช่แล้วมันดึกแล้วใช่ไหมครับ ดึกแล้วต้องนอน หมูเหนื่อย อ่าตัวนี้ไม่เกา
น้องเกาว่าทำอะไรอ่ะ
ไปดูหมู อ่ะ
ลูกเซรี เคียวบาซา อาปาทริชา
โอเค นู่นนู่น
บ้าจับได้
กาจับนะ
โอ้ไม่
Go.
อืม ฮะ พี่ลูกกลัว ไม่ มันไม่กัดลูกใจดี โอเค
มันไม่ฮีทลูก
Uy, Puppy. And you filmed.
ฮะ
ให้อาหารดิพี่ลูกดูดิเขาให้อาหารลูก
เขาให้อาหารลูก ดูเขาให้อาหาร
มาดูนี่มา
นี่ดูดูดูเขาให้อาหารอ่ำมัมมัมกันใหญ่เลย
ร้องไงนะร้องไงนะ
ร้องไงนะ
ร้องไงนะ โอเคโอเค ต้องรักษาระยะห่างใช่ไหม ร้องยังไงนะคะ แม่ ร้องไง โอ้ใช่ร้องไงนะ ร้องหรือหัวเราะ
แม่
ครับผม
โอ้โห so big
โซบิ๊กเลย
อืม ไก่งวง โอ้มูมูอาบน้ำ วัวทำอะไรลูก
อาบน้ำ
อาบน้ำ
มามาได้นะ
ดันแล้วเหรอ วัวอาบน้ำ
หมูอาบน้ำ
อืม ลูคัสกลัวเหรอ สูง พอพาเต้น แอ ชอบเลย เออเออเออเด้งใหญ่เลยลูก
July fifteenth, twenty seventeen. Lucas third time. Funnel cake.
Funnel ตบท้ายด้วย funnel cake ใช่ไหมครับ
Birthday to you. Aquí está papá, ¿sí?
โอเค ไหน ฮะ ฟู่อะไรอ่ะอ่ำไหม โอเค หยิบซ่อม
Ah,
ซ่อมอยู่ไหนพาพา
nah.
ไปกินเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเนาะ
No, no. Nah, nah.
bye bye OC Fair
บายบายก่อน
bye bye
โอเค
bye ลูคัสอ่ำเค้กแล้ว
Ah, I'm sick, I'm sick.
อ่ะพี่เอาดูพี่เอาพี่ อ่ะพี่
บีบี
โอซีแฟ
<laughs>
วิ
อุ้ย ชอบปะ
อายา
อ่าเอาสิเอาสิเอาสิลูก
หนาวใช่ไหม?